อ่ะลงไปอีกทีนึง ปึ๊บ อ่า เออถ่านแตกแค่มัน ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วอุ๊บ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พี่จ่าจะพามาดูความสะดวกของเจ้าเตานรกตัวนี้นะครับ ว่ามันเอาถ่านออกง่ายแค่ไหนนะครับมาดูกันเลยเมื่อเช้าเปิดแล้วนะครับเมื่อเช้าเปิดดูแล้ว ก็ถือว่าสุกดีมากๆเลยนะครับ ความสะดวกของเขาคือไม่มีไส้นะไม่มีท่อกลางไม่มีส่วนที่เป็นพื้นที่รบกวนในการเก็บฟืนต่อให้เป็นเตาขนาดใหญ่นะครับก็แต่ไม่ได้เทนะแต่ว่ามันสามารถกวาดถ่านออกมาได้เลยนี่เห็นไหมพี่น้องดูเอาความ สุกของถ่านพี่จะเอาเทเลยบึ้มทีเดียวจบ เออนี่ จบถ้าเป็นเตาขนาดเล็กนะครับเตาขนาดเล็กทำได้ถ้าเตาใหญ่ก็คงจะต้อง ลื้อกันใหญ่อะ มา จบไหมทีเดียวจบไหม อ่ะ เกือบจบครับพี่น้องโอ้มันยังมีความแน่นอยู่ว่ะเดี๋ยว โกยเอา อ่ะ อืม ช่วยตัวเองน้อยๆนะครับอ่า เดี๋ยวให้มันนั่นก่อนอ่ะลงไปอีกทีนึง ปึ๊บ อ่า เออถ่านแตกแค่มัน ยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วอุ๊บ โอเคครับ เกือบ เกือบจบอ้าว นี่ พวกนี้เป็นไม้แห้งนะครับดูภายใน อ่าตัวตัวเหล็กตัว ผิวของตัวเหล็กนะครับยัง ยังไม่มีการชำรุดนะครับยังโอเคอยู่ ถือว่าใช้ได้อีกยาวเลยนะครับ อ่า ไม่ลอกนะครับไม่ลอกแต่ว่าพี่จ่าเปิดดูข้างไม่ได้เพราะว่ามันหุ้มเซรามิกไฟเบอร์ไว้นะครับ อ่ะนี่ครับประมาณนี้วิธีเอาถ่านออกจากเตานะครับ ง่ายๆทีเดียวก็สามารถกรอกใส่กระสอบได้เลยเจ้า เตานรกตัวนี้เดี๋ยวรอบนี้พี่จ่าจะแกะเชือกออกมาอย่างที่บอกนะครับเพราะว่ามันเริ่มเพราะมันมันลึกไปมันลึกไปนะครับเดี๋ยวพี่จ่าก็จะทำเซรามิกเข้าด้านในแล้วก็เอาเชือกเข้าไปอีกรอบหนึ่งมันก็จะนูนออกมานะครับไปติดตามมานะครับผมรอบนี้จะเป็นรอบที่สี่แล้วนะครับผมสวัสดีครับ เจริญพร